สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพครับ พบกับผมเต่านินจาครับทาง SSK TV หนังสือพิมพ์สกิดข่าวออนไลน์ และมูลนิธิสกิดข่าวเต่านินจาครับ วันนี้เราพบกันวันที่ 27 ธันวาคม 2567 เป็นวันศุกร์นะครับ พรุ่งนี้ เราก็จะเดินทางไปทำภารกิจนะฮะต่างจังหวัด นะฮะ ดังนั้นเราจะเห็นว่าผมเองไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ และในช่วงเดือนมกราคม 2567 นั้น ประมาณกลางๆเดือนนะฮะก็จะเดินทางเข้ากรุงเทพ อาจจะไปพบกับ ทางท่านปลัดกระทรวงทรัพย์และก็กระทรวงมหาดไทย <coughs> ไปติดตามเรื่องราวนะฮะที่เราได้ยื่นช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชน เอาไว้หลายเรื่อง ทั้งเรื่องที่ทำกินเรื่องของความไม่ได้รับความเป็นธรรมเรื่องที่ดิน เรื่องถูกนายทุนและ หน่วยงานของส่วนราชการ แอบออกโฉนดทับที่ของประชาชน นะครับ โดยมีกระผมเต่านินจาและก็ท่านชัชวาลอุ่นแก้วนะฮะ ซึ่งงวดที่แล้วนั้นได้มีการแต่งตั้งให้ท่านเป็น ประธานจังหวัดตากของมูลนิธิสกิดข่าวเต่านินจานะสาขาจังหวัดตากแต่ ที่แท้จริงแล้ว ท่านเป็นรองประธานนะฮะฝ่ายกิจกรรมของ มูลนิธิสกิดข่าวเต่านินจา มีพื้นที่ในการทำงานทั่วประเทศนะครับซึ่งเป็นรองจาก ท่าน ผู้อำนวยการ คุณลดาภาเสถียรบุญหรือว่าคุณต้อย นะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยนะฮะเราจะมาพูดถึงเรื่องของปัญหาบ้านปัญหาเมืองนะฮะอย่างที่บอกว่า อีกไม่กี่วันนะ ก็จะสิ้นปี นั่นก็เท่ากับว่าความแก่ ของเราเพิ่มขึ้นอีก1ปี ในขณะที่เด็กหนุ่มเด็กสาวก็อายุมากขึ้นนะเพื่อที่จะเข้ามาทดแทน ในการบริหารชาติบ้านเมือง หรือเขาเรียกว่าคลื่นลูกใหม่ ที่อาถาโถมนะ เข้ามาแทนที่คลื่นลูกเก่า สิ่งหนึ่งที่เราอยากจะถามก็คือว่า เราทำอะไรกันอยู่ณเวลานี้ เรายังก้มหน้าก้มตาหาเงิน นะก้มหน้าก้มตาหาอำนาจ ก้มหน้าก้มตาหาชื่อเสียงนะ ก้มหน้าก้มตาโกงกินชาติบ้านเมือง จนลืมชาติบ้านเมืองว่า จะมีอนาคต ให้ลูกหลานของเราในวันข้างหน้าอย่างไร นั่นคือสิ่งที่เราเป็นห่วง และเราก็ยังเดินงานตรงนี้อย่างต่อเนื่องเช่นกัน และก็เชื่อว่าหลังปีใหม่นี้นะหลายๆกลุ่มอาจจะออกมา เรากลุ่มพิทักษ์ชาติราชบัลลังก์ และกลุ่มเกษตรกร พิทักษ์ชาติราชบัลลังก์ ก็พร้อมที่จะ ไปเดินด้วย เราไม่ต้องการที่จะไปสร้างความวุ่นวายให้กับชาติบ้านเมืองแต่เราจะไปทวงถาม ในการแก้ไขปัญหาให้กับประเทศชาติให้กับประชาชนตามที่เราเรียกร้องไป6ข้อ ถ้ามีการดำเนินการเราก็ พร้อมที่จะให้ความร่วมมือ ไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองใดไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองคนใด นะฮะก็ตาม ถ้า เห็นความสำคัญของประเทศชาติและก็ประชาชน ไม่ใช่ว่านิ่งเฉยเงียบ กูได้ตำแหน่งแล้วกูสบายแล้วนะฮะประชาชนเป็นอย่างไรช่าง โคตรแม่งมันนะอย่างนี้เราไม่เล่นด้วย หรือพรรคการเมืองใดนักการเมืองใดก็ตามนะฮะ ที่อยากจะเป็นสสที่อยากจะเป็นนักการเมือง อยากจะเข้าไป สู่สภาอันทรงเกียรติแต่ไม่เห็นหัวประชาชนเราก็ไม่เล่นด้วยเช่นเดียวกันครับ นะ ดังนั้นวันนี้เนี่ยนะฮะปัญหาที่เราเห็นได้อย่างชัดเจน <coughs> คือผมได้เคยพูดไว้แล้วหลายครั้ง ผมบอกว่าให้จับตานะฮะพม่าจะบีบไทย แล้วก็จับตาปัญหาชายแดน จับตาปัญหาที่จะเกิดขึ้นภายในประเทศเกี่ยวกับเรื่องของต่างด้าวโดยเฉพาะอย่างยิ่งพม่าเขมร นะครับลาวจีน นะ แต่ก็ไม่มี ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านนี้เมืองนี้หรือรัฐบาลหรือนักการเมืองที่จะใส่ใจเปิดหูฟัง เปิดตาเปิดใจรับทราบรับฟัง จากการที่เราเป็นประชาชนคนหนึ่งเนี่ย ได้เสนอแนะ แม้จะส่งหนังสือไปแล้วก็ไม่ใส่ใจ แล้วปัญหามันก็เกิด ซึ่งในขณะนี้พม่าบีบไทยนะ ในสารพัดเรื่อง โดยที่ไม่เกรงกลัวอำนาจ โดยที่ไม่ให้เกียรติไม่ว่าจะเป็นการจับเรือประมงก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแอบหนุนหลังว้านะที่ประชิดชายแดนไทย และอีกหลายๆเรื่อง นะครับ อย่างกรณีที่ว้ากล้าทำนะกล้าท้าชนนะ รัฐบาลนักการเมืองนะ คือตัวการทำลายกองทัพให้อ่อนแอณเวลานี้ไม่มีคำสั่งใดๆไม่มีคำสั่งที่จะให้ทหาร นะแสดงแสนยานุภาพ แสดงกำลังเราไม่ต้องการให้มีการสู้รบนะ แต่เราต้องการให้มีการผลักดันคือพูดจานะเจรจากัน แต่อำนาจนั้นไม่ใช่มีทั้งหมดที่ทหารแต่มันเป็นที่รัฐบาล นะครับ สาเหตุที่เขากล้าทำอย่างนี้พม่ากล้าทำอย่างนี้ก็เนื่องมาจากว่า เขาไม่พอใจครับ ไม่พอใจที่มีนักการเมืองบางกลุ่มนะแม้แต่ฝ่ายรัฐบาลเองเนี่ยนะครับ ไปหนุนนะกองกำลังฝ่ายตรงข้าม ของมินอองไลน์ นะ ให้เข้ามาตั้งหลักปักฐานในประเทศไทย มีการซ่องสุมกองกำลังและอาวุธ นะ ดังนั้นไทยจึงตกอยู่ท่ามกลางอันตรายจากการกระทำของรัฐบาลในขณะนี้ พี่น้องครับ นักวิชาการหลายท่านนะที่มีชื่อเสียงและก็หวังดีต่อชาติต่อบ้านต่อเมือง ได้ออกมาพูด เหมือนกับแนวที่เราเคยแนะนำไว้แล้ว นั่นก็คือท่านได้บอกว่า ทำไมเราไม่มีการจัดกองกำลังนะเพื่อที่จะกดดันแสดงแสนยานุภาพ 2. ทำไมเราไม่จัดการด้านกฎหมายให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาด เช่นการ ที่พบบุคคลโดยเฉพาะอย่างยิ่งพม่า ลักลอบเข้ามาในประเทศไทยจับแล้วส่งกลับทันทีนะ โดยไม่ใช่ส่งไปทิ้งที่ชายแดนครับอย่างที่ทำกัน แต่ต้องประสานกับรัฐบาลพม่าเลยนะฮะแล้วส่งให้ถึงมือของรัฐบาลทหารพม่า ส่วนเขาจะเอาไปทำอะไรนั้นมันก็เรื่องของเขาประเทศเขาพลเมืองของเขาเราไม่เกี่ยว เราไม่ต้องไปโลกสวย เราไม่ต้องไปมองด้านสิทธิมนุษยชนสิทธิ ความชอบธรรมบ้าบอหาเหวอะไร เพราะคนไทยขาดสิทธิต่างๆเหล่านี้ นะอย่างมากมาย ถ้าคุณจะมองถึงสิทธิมนุษยชนสิทธิความชอบธรรม สิทธิอะไรต่อมีอะไรที่คุณพูดกันอยู่เนี่ย คุณต้องหันกลับมามองคนไทยประเทศไทย ให้เขาเหล่านี้ได้สิทธิเต็มร้อย ไม่ใช่แค่ได้แค่ขาดขาดเกินเกิน แม้แต่ทุกวันเนี่ยการรักษาพยาบาลก็เป็นสิทธิของต่างด้าวเป็นจำนวนมาก คนไทยเองต้องไปเข้าคิว นะเผลอๆวันนี้ไปเข้าคิวทั้งวันนะไปตั้งแต่ตี 3 ตี 4เนี่ยไม่ได้ตรวจ อันเนื่องมาจากคิวหน้านะต่างด้าวหรือนอมินีของต่างด้าวหรือนายหน้าของต่างด้าว หรือขบวนการค้ามนุษย์ของต่างด้าวเนี่ย ได้มาจองคิวไว้หมดแล้ว นี่คือความทุกข์ยากความลำบากของประชาชนคนไทย ปัญหาการดูแลช่วยเหลือ นะกลุ่มพี่น้องประชาชนนะลูกเล็กเด็กแดงเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษา เราจะเห็นว่ายังไม่ทั่วถึง โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องชนเผ่าพี่น้องชาติพันธุ์นะในพื้นที่สูงพื้นที่ห่างไกล ก็ยังไม่ได้รับสิทธิ แต่เรากลับไปพูดถึงสิทธิของต่างด้าวพม่า ดังนั้นการที่มินอองไลน์ออกมาส่งสัญญาณหลายครั้ง บอกว่าให้ส่งคนเหล่านี้กลับประเทศเขานะเพราะว่าเข้ามาโดยผิดกฎหมาย นะ เราก็นิ่งเฉย แค่นั้นไม่พอครับ เรายังตบหน้าพม่าตบหน้ามินอองไลน์ คืออย่างน้อยนะเวลานี้เขาก็เป็นผู้นำของประเทศ เราจะบอกว่าเป็นเผด็จการหรือไม่เผด็จการนั้นไม่สำคัญการปกครองในประเทศใดก็ตามมันเป็นสิทธิของประเทศนั้น นะครับที่เขาจะดำเนินการปกครองของเขา เราไม่สมควรที่จะต้องไปเจ้ากี้เจ้าการในบางเรื่องที่มันไม่เป็นเรื่อง ให้เกิดกับประเทศไทย ถ้าเราผลักดันคนเหล่านี้กลับไม่ว่าจะเป็นลูกเล็กเด็กแดงที่มันผิดกฎหมายอย่างที่เราเสนอไปเนี่ย หนึ่งประเทศไทยเรานะก็จะมีความปลอดภัยมากขึ้น นะเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงสองพม่าเขาไม่ตำหนิเราหรอกครับ นะ เขาก็ จะรับคนของเขาไปนั่นเท่ากับเป็นการตอบโต้ นะครับ แต่เราไม่ทำฮะเรากลับไปอุ้มไม่พอ ยังพยายามที่จะ เปิดโอกาสให้คนเหล่านี้มาขึ้นทะเบียนแรงงาน เท่ากับเราหักหลังประเทศเพื่อนบ้านเรา แล้วเราไปเชื่อฟังรัฐบาลเงาที่เข้ามาตั้งอยู่ในประเทศไทยเราอย่าปฏิเสธนะครับ เพราะนักการเมืองหลายคนเอาไปพูดในสภา มีการประชุมกันมีการแชร์ภาพมีการลงอินสตาแกรม มีการลงอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะมากมายสังคมโลกเขารู้ นั่นคือความพินาศที่มันเกิดขึ้นกับประเทศไทยครับ ดังนั้นณเวลานี้กองทัพไทยอ่อนแอครับต้องยอมรับนะกองทัพไทยอ่อนแอทั้งสามเหล่าทัพ สาเหตุที่อ่อนแอไม่ใช่เกิดจากกองทัพไม่ใช่เกิดจากทหาร นะไม่ใช่เกิดจากนักรบนะทหารกล้าของไทย ทหารของไทยเราเนี่ย ไม่เคยยอมก้มหัวให้ใครอยู่แล้ว แต่ มันเกิดจากการกระทำของนักการเมืองที่พยายามจะด้อยค่า นะจนมีครั้งหนึ่งเนี่ยนะพรรคการเมืองบางพรรคที่ออกมาพูดทหารมีไว้ทำไมเห็นไหม แล้วก็แล้วปัญหาชายแดนที่มันเกิดปัญหาที่มันเกิดในประเทศไทยนักการเมืองมีไว้ทำเหี้ยอะไร ทำไมไม่เร่งดำเนินการแก้ไขล่ะ นอกจากจะไม่ดำเนินการดูแลแก้ไขแล้วเนี่ยนะฮะยังไปอุ้มโจรอุ้มพม่าอุ้มต่างด้าวเถื่อน ให้มาเกาะกินนะเซาะกร่อนบ่อนทำลายประเทศไทยอีกด้วย เราสามารถพูดคำนี้ได้เต็มปากว่าณวันนี้ต่างด้าวที่ผิดกฎหมายเข้ามาเซาะกร่อนบ่อนทำลายประเทศ โดยการแย่งอาชีพของคนไทย โดยการแย่งงานของคนไทยโดยการผลิตสินค้าเถื่อนผลิตสินค้าปลอมขายแข่งกับนักธุรกิจไทย แต่เราก็ยังปล่อยให้คนเหล่านี้ลอยหน้าลอยตาอยู่ในสังคม บางคนถึงขนาดถูกจับแล้วออกมาคุยใหญ่โตโทรหา สารวัตรคนนั้นโทรหาตำรวจคนนี้นั่นก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าเบื้องหลังคนเหล่านี้ มีกลุ่มโจรในเครื่องแบบแอบแฝงอยู่จริง ด้วยเหตุดังกล่าวเนี่ยนะกระผมเต่านินจาจึงต้องเดินต่อนะไม่มีหยุดครับ และก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งนะที่ท่านอาจารย์สนธิลิ้มทองกุลท่านอาจารย์ปานเทพนะแล้วก็อีกหลายๆกลุ่มนะที่เป็นแกนนำ เรื่องของการต่อต้านสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับประเทศชาติและบ้านเมือง ได้ออกมาพูดอย่างชัดเจนว่าปี 68 จะเป็นปัญหาใหญ่นั่นก็คือแรงงานต่างด้าวที่จะทำลายชาติ ด้วยเหตุดังกล่าว เราก็พร้อมที่จะไปร่วม กลุ่มเกษตรกรพิทักษ์ชาติราชบัลลังก์กลุ่มพิทักษ์ชาติราชบัลลังก์ของกระผมเต่านินจา และของท่านชัชวาลอุ่นแก้ว เราเตรียมพร้อมไว้แล้วเช่นเดียวกัน ที่เราจะไปร่วมเพื่อที่จะทวงสิทธิ์ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยคืน วางอนาคตให้กับลูกหลานของคนไทยในอนาคต ไม่เช่นนั้นประเทศนี้จะอยู่ไม่รอด ไม่เช่นนั้นประเทศนี้จะล่มสลาย ไม่เช่นนั้นประเทศนี้จะเต็มไปด้วยต่างด้าว แล้วในที่สุดก็จะเกิดสงครามกลางเมือง พี่น้องที่รักและเคารพครับ ด้วยเหตุดังกล่าว มันจึงถึงเวลาแล้วที่เราคนไทยทุกคนเนี่ยไม่ต้องเกี่ยงกันนะฮะ ถ้ารักในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ รักในบ้านในเมือง รักประชาชนและรักคนชาติพันธุ์ เราต้องมาร่วมกัน เราเห็นไหมครับว่าเรามีปัญหาชายแดน กลุ่มชาติพันธุ์ขยับ ที่จะร่วมกับไทยในการปกป้องเอกราชของชาติไทยครับ เขามีความจริงใจฮะแต่เรามีความจริงใจให้เขาหรือไม่ อย่างกรณีของการที่จะทำบัตร 089 ดองมาหลายปีแล้วนะฮะเจ้าหน้าที่รัฐก็โยนกันไปโยนกันมา แต่ถ้าเป็นพม่า3 วัน 2 วันนะได้บัตรได้อะไร บางคนเข้ามา3 เดือนเห็นไหมครับ ที่มีผู้หญิงพม่าออกมาพูดเย้ยหยันลอยหน้าลอยตานะเงินหมื่นก็ได้แล้ว เข้ามา3 เดือนได้บัตรประชาชนคนไทย มันได้อย่างไรครับ ส่วนคนที่อยู่ในประเทศไทยอย่างยาวนานอย่างถาวรกลับไม่ได้อะไรเลย นี่คือความพินาศชิบหายที่นักการเมืองนะปัจจุบันนี่แหละครับนะพรรคการเมืองปัจจุบันเนี่ยแทบจะทุกพรรคไม่เคยใส่ใจเรื่องนี้ จึงอยากจะบอกกับพ่อแม่พี่น้องแหละครับว่าไว้รอฟังผมเต่านินจาครับ ว่าผมจะฟันธงพาพ่อแม่พี่น้องไปอยู่ณพรรคการเมืองใด ที่ทำงานเพื่อพ่อแม่พี่น้องประชาชน และฟังเสียงพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างจริงจัง รออีกไม่นานครับ อีกไม่กี่วันก็สิ้นปีแล้ว หลังจากปีใหม่แล้วเนี่ยนะเราจะออกมาชี้ว่า เราจะกราบแทบเท้าพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทย ให้สนับสนุนพรรคการเมืองใด นั่นคืออนาคตของเรา นั่นคืออนาคตของชาติ และที่สำคัญ นั่นคืออนาคตของลูกหลานเราในอนาคต เราเองอยู่อีกไม่นานเราก็ลาจากโลกนี้แล้ว แต่ถ้ารุ่นเราไม่ทำไว้ ลูกหลานเหลนโหลนในภายหน้า จะมีพระสุธาอาศัยหรือไม่ นั่นคือสิ่งที่เราห่วงและเราไม่ต้องการ ด้วยเหตุดังกล่าว เราจึงขอบอกกล่าวไปยังพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยว่า ถ้าเราจะสู้ก็เตรียมพร้อมไว้ และเมื่อถึงเวลานั้น เราไปเดินด้วยกันครับ